พอเราก็ให้แล้ว ใช่ไหมล่ะ ให้แล้วพอใจไหมล่ะ ใจ ที่จะพูดตอนนี้ก็ไม่ได้พูดว่าจะให้พร แต่จะให้เธอได้คิดว่า เรามีปู่มีพ่อมีแม่ โดยเฉพาะหลวงปู่หลวงพ่อ อย่ามีชั้นแล้วลืมท่านทั้งสองสละ นะ ต้องถือว่า ปู่ทั้งหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ยเป็นที่หนึ่งในชีวิตจิตใจของเรานะ เป็นครูบาอาจารย์ที่มอบชีวิตมอบทุกอย่างทั้งหมด ฉันก็เลยคิดว่าใน วันไหว้ครูเนี่ยฉันจะไม่ทำพระ ขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นที่ระลึก แต่ฉันจะทำรูปหลวงปู่หลวงพ่อไว้ให้เป็นที่ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ ว่าอย่างนั้น ก็ ตั้งใจทำให้ดีแล้วก็ช่วยๆกันดู ที่ไหน มันดีไงว่าคำว่าดีคือคุณภาพดีไม่อยากให้ของที่ทำไปแล้วก็ ใช้ติดตัวเราประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เสื่อม ว่าสีสันวรรณะก็เสื่อมภาพก็เสื่อมดูอะไรก็ถลอกปอกเปิกไปอย่างนั้นนะ ก็ไม่อยากให้อย่างนั้นถึงราคามันจะสูงสักนิดนึงแต่ก็เต็มใจที่จะทำให้ทุกคน โดยเฉพาะพวกเธอเนี่ยนะ คนอื่นช่างมัน มัน ก็คิดว่า จะทำให้จำนวนหนึ่งแล้วก็ทำครั้งเดียว ไม่ทำมาก
กลัวเขาเข้าแถวกันเยอะแล้วอดมาก
ไม่อดหรอกฉันจะเก็บไว้พวกเธอ พวกเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปเข้าแถวกับเขานะ ไม่ต้องเข้าแถวหรอก ในจำนวนสัก200คน300คนไม่ต้องเข้าแถวหรอก ให้คนอื่นเขา คนอื่นเข้าไปเดี๋ยวเรามาเอาทีหลัง เราจะได้ทั้งปู่ทั้งพ่อ ถ้าเขาเอาไปก็ได้แต่ปู่องค์พ่อคนละองค์ ไม่ได้คู่หรอก ฉันตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ จะเก็บไว้ให้พวกเธอ เพราะว่า เราทำกันมาเราร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาเราเห็น อะไรๆก็เยอะแยะในเรื่องราวในชีวิตที่ผจญกันมานะ มันไม่ใช่ว่าเราผจญแต่เรื่องดีๆไอ้เรื่องฟังเรื่องไม่ดีแล้วก็ผจญกันมา ถูกไหม ไม่ใช่มันมีแต่เรื่องดีๆให้เธอได้ฟังนี่แหนะ เรื่องไม่ดีฉันก็มาเล่าให้เธอฟัง เกิดอะไรวุ่นวายอะไรก็มาเล่ากันฟังมันก็เป็นชีวิตปกตินะ มันก็ต้องแบบนี้แหละ ร้อนๆหนาวๆอบอุ่นบ้างหนาวๆบ้างร้อนๆบ้างก็สนุกดี คือคนที่เขาตั้งใจมาก็มาเถอะเรา ก็เต็มใจให้ แต่เรามันสุขทุกข์เราร่วมกันมา ร่วมสุขทุกข์กันมาก็คิดว่า จะทำเอาไว้ให้ต่างหาก อะไรอย่างนั้น ส่วนที่เขาจรมา แล้วก็ให้เขาเหมือนกันไม่ใช่ไม่ให้นะก็ให้ แล้วแต่วาสนา เขาจะได้ปู่ไปได้หลวงพ่อไปก็แล้วแต่เขาวาสนาของเขากันนะ แต่ว่าเราเนี่ยมีทั้งปู่หลวงปู่หลวงพ่อเป็นเหมือนมันเพื่อชุบชีวิตเรานะ ก็อยากจะให้เธอเก็บแล้วก็ติดตัวไว้ว่านี่เป็นสิ่งที่เรามีชีวิตอยู่ได้เรารู้อะไรเราเข้าใจอะไรเราได้ความรู้อะไรมันไม่ได้มีจากหัวสมองเราเลยแม้แต่เสี้ยวเดียวอ่ะ พูดกันตรงๆนะ คนใหม่ก็อย่ากังวลใจนะให้นะถ้ามา มานั่งอย่างนี้ก็เอาให้กัน ถือว่าเราเต็มใจที่จะทำให้เหมือนคนเขาจรมาเที่ยวเนี่ยบางทีมันมีคนก็มาร่วมงานเขาก็หวังว่าต้องได้ของอะไรจากที่นี่ไปบ้างเนี่ย ยังไงก็ฟรีเพราะเราไม่ได้เก็บสตังค์เขาถูกไหมล่ะเขาก็ต้องมากันแน่ แต่มามากๆฉันก็แจกเชือก หมดเรื่องไป เชือกฉันมีเยอะ ไอ้เว้ยเราเป็นหมื่นๆแจกเชือกกันไปก็ได้นะเราไม่ทำอะไร แต่ว่าที่ตั้งใจคืออยากให้เราได้มีสิ่งที่ไม่ลืม ไม่อยากให้ทุกคนลืมห่างเหิน ไม่อยากมองอะไรแล้วเหมือนกับว่ามองผ่านไปเฉยๆ อยากให้ ทั้งสององค์ท่านมันมีชีวิต ติดอยู่กับตัวเราเหมือน เวลามีพระคาถาชินบัญชรจะอ้างมีพระพุทธเจ้าอยู่ศีรษะ มีพระโมคคัลลาด้านขวาด้านซ้ายเลยนะพระสารีบุตรนะตรงนี้มีองค์อยู่ตรงอกมั่งอะไรอย่างเงี้ย ตรงปากตรงลูกตาก็ท่านจะพรรณนาถึงเหล่าพระอริยสาวกสำคัญสำคัญอย่างเงี้ย เรา ก็มีพ่อมีปู่ มีเหมือนกันเราก็ระลึกถึงท่านเหมือนท่านอยู่กับเราเนี่ย ทั้งสองท่านนะ ตั้งใจทำไว้ให้ แล้วก็เลือก ที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ไอ้หนุ่มมันเป็นคนที่ต้องการให้มันมีคุณค่าไม่ใช่ให้เขาก็อย่างนั้นแหละ สนนราคามันอาจจะแตกต่างกับที่อื่นเขาบ้างแต่เราก็ยินดีที่ไม่สนใจเรื่องราคา แต่สนใจว่าคุณค่าที่มันมีต่อการตั้งใจ เรามองตรงนี้นะ เพราะว่าไอ้การที่จะตั้งใจทำให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าไอ้เรื่องเงินเรื่องทองมันจะถูกมันจะแพงเนี่ยมันไม่มีความหมาย เขาจะว่าเรานี่โง่เอาแต่อย่างนั้นอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันมันก็เป็นเรื่องของการคิด ที่เป็นเรื่องปกติของชาวโลก แต่เรามันไม่ได้มองเรื่องอย่างนั้นเรามองที่ว่าทุกคนในที่ ร่วมช่วยกันในการ ช่วยเหลืองานพระศาสนาโดยเฉพาะบูรณะวัดพ่อเราเนี่ย เราก็ทำกันมาต่อเนื่องหลายปี แต่ละปีเราก็ใช้เงินไม่ใช่น้อยก็ไม่ได้เงินของฉันนี่ เงินของทุกคนไง ลองเธอลองนับรวมๆกันอย่างนี้เขาทำบัญชีกันเนี่ยรวมต่อปีเท่าไหร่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 ก็จะรู้ว่าโอ้ปีนี้ทำไปเท่าไหร่หมดทองไปเท่าไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ อย่างนี้อันนี้เขาก็ทำไว้ก็มีแต่เราก็ทำไว้พวกเธอว่ารวมๆกันแล้ว ปีหนึ่งเราทำกันเท่าไหร่ อย่างนี้ นั้นเงินแต่ละปีแต่ละปีมันไม่ใช่เงินน้อยๆ10 ล้านบ้าง10 กว่าล้านบ้าง10 ปีนี้ปาก็ไป30 กว่าล้านอย่างเงี้ย มันเป็นเงินของพวกเธอทั้งนั้นนะ ต้องเข้าใจว่าคนละแสนสองแสนคนละหมื่นสองหมื่นคนละพันสองพันก็เนี่ยทำแล้วก็ทำอีกทำแล้วก็ทำอีกเดี๋ยวคนนู้นก็มาถวายแสนหนึ่งคนนู้นก็มาถวายแสนหนึ่ง กว่าเขาจะได้เงินมาแต่ละแสนเนี่ยมันไม่ใช่ของ ที่ เขาเรียกว่าเศษของคนนั้นนี่แต่บางทีมันเป็นเงินสำคัญของชีวิตของเขาที่เขาเก็บเอาไว้เพื่อวันข้างหน้าของเขาก็มี เขาก็เต็มใจทำนะเต็มใจช่วยซ่อมแซมบูรณะวัดบ้างซ่อมแซมที่นี่บ้างทำอะไรที่เราปรารภกันบูรณะพระที่โน่นที่นี่สร้างโบสถ์สร้างวิหารก็ว่ากันไป นั้นไอ้ความที่เธอมีน้ำใจร่วมกันทำแบบนี้ เราจะไปหาที่ไหน ทุกคนไม่ได้มาหวังอะไรจากฉันนี่ ถูกไหมล่ะเธอก็ต้องการมรรคผลของเธอ โดยส่วนเดียว เห็นไหมล่ะอย่างนั้นเธอก็เต็มที่ทุกคราวที่มาร่วมกันทำยินดีทุกคราวพอพูดปั๊บเธอก็เขย่ากระเป๋า ต้องเขย่าอะ <laughs> แบงค์หมดแล้วเขย่าเขา <laughs> ยังไม่เสร็จหลงเหลือมั้งเปล่า <laughs> คือที่อื่นก็เป็นยังไงเราไม่ทราบ นั่นเป็นเรื่องของเขาเขาจะเต็มใจทำกันขนาดไหนเขาทุ่มเทกันยังไงก็เป็นเรื่องของสายของเขา แต่เรามันเป็นคณะของเรา คณะเราไม่ได้เป็นคณะใหญ่โตมโหระทึกกับใครก็นี่ นะเป็นชนกลุ่มน้อย <laughs> เป็นกลุ่มน้อยนิดๆหน่อยๆแล้วก็เราก็ยังมี น้ำใจช่วยเหลือกัน แล้วก็รักช่วยกันมีอะไรเราก็ช่วยกัน เขาเรียกว่าช่วยกันคิดหาทางแก้ไขด้วยกัน ถูกไหมล่ะ เราเองหรือว่าคนที่นี่เองจะถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียนอย่างไรเธอก็ยังมีการมองการคิดการพิจารณาเป็นหลักของตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะคิดไม่เป็น เราก็ไม่ใช่คนโง่นะทุกคนคิดเป็นมองเป็นเรื่องเป็นเธอก็ยังเข้าใจว่าอะไร เราก็ไม่มีอะไรก็ตัวเปล่าพูดกันอย่างเต็มตัวของเราอย่างนั้นว่าอะไรเป็นอะไรก็ว่าไปตามนั้น ไม่มีปิด ไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรก็เพื่อให้เธอต้องมาคิดซ้ำซากอีก พูดแล้วก็พูดไปอย่างนั้นพูดกี่ครั้งก็พูดแค่นั้น ไม่พูดมากไปกว่านั้นถูกไหม เป็นอย่างนั้น นั่นไอ้ที่พูดวันนี้ก็พูดเพื่อว่า ให้เราได้ระลึกนึกถึง สิ่งที่เราได้มาทำกันทุกวันนี้ก็ได้จากหลวงปู่หลวงพ่อ เป็นหลักเลยล่ะที่ใกล้ตัวเราที่สุดนะ จริงก็มีเยอะหลายพระองค์ท่านที่ช่วยท่านปู่ท่านย่าท่านแม่พี่ๆน้องๆที่เป็นเทวดาเป็นพรหม นะมากมายทุกครั้งที่เราปรารภท่าน บวงสรวงบูชาความดีของท่านแต่ละคราว เราก็ตั้งใจนึกถึงความดีของท่านเสมอนั่นแหละ แต่เนื้อที่เราแตะต้องจับได้ถึงหลวงปู่ปานเราจะจับแตะต้องท่านไม่ได้แต่ว่าหลวงพ่อเหมือนเป็นตัวเป็นสิ่งที่แทนหลวงปู่อ่ะ ถึงไหมล่ะท่านมีชีวิตเหมือนหลวงปู่ท่านถ่ายทอดความรู้ที่หลวงปู่สอนมากับท่านท่านมีปฏิปทาแบบหลวงปู่ทุกอย่างท่านก็เรียนแบบหลวงปู่มาทุกอย่างนั่นแหละ ก็เหมือนมีหลวงปู่ซ้อนหลวงพ่อเนี่ย ได้หลวงพ่อองค์เดียวหลวงปู่แถมให้องค์หนึ่ง <laughs> อย่างนั้นเนี่ย ก็เราได้ครูบาอาจารย์สององค์ในองค์เดียวกัน 2 in 1 <laughs> เอามาเราโชคดีเอา
ก็เวลากราบขอขมาถึงบอกพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็นึกถึงทั้งปู่ทั้งพ่อ
ที่เราชอบที่จะรักษาของที่หายาก เพราะความดีของท่านเป็นของที่พบยากหายากคำสอนเป็นของที่หายาก ไม่อยากให้สิ่งนี้มัน คล้ายๆว่าคนเอาไปใช้แล้วไม่รู้คุณค่า แล้วเราก็ไม่อยากให้ใครสเปะสปะ อย่างนั้นส่วนของเราคือเราพยายามรักษาของเรา เท่าที่เรามีกำลังอยู่ได้นะ เราก็ไม่ต้องการจะไปโฆษณาให้ใครก็มายินดีแล้วว่าชื่นชมในสิ่งที่เราทำหรอก เราไม่ได้มานั่งคุยโม้โอ้อวดโอ้กูทำบุญที่วัดท่าซุงทำนู่นทำนี่เยอะแยะเป็นเงินเท่านั้นเท่านี้ เราไม่ได้มาโฆษณาเพื่อให้ใครเข้ามาคิดว่าเราดี แต่เราพูดเราด้วยกันเพื่ออะไรก็เพื่อว่านี่ไงเป็นของพวกเธอกำลังใจที่เราทำกัน สิ่งที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นเงินทรัพย์สินที่เธอทำด้วยความยินดี ไม่ได้ต้องการหน้าตาไม่ได้แบบยายแฟง เห็นไหมล่ะเราไม่ได้ทำบุญแบบยายแฟงด้วยการเอาหน้าเอาตาให้คนมานั่งหลงชื่นชมประกาศตัวเองว่าเราเป็นคนนั่นทำโน่นทำนี่ที่ไหนล่ะ แต่เราก็เต็มใจที่จะทำโดยไม่ต้องสนใจเรื่องแบบนี้ ขอให้มีเถอะ เรามีนะเราก็เต็มใจที่จะทำช่วยงานของพระองค์เพราะว่า พระองค์จะไม่ได้ทรงขันธ์ห้าให้เราได้เห็นแต่ใน น้ำพระทัยที่พระองค์พยายามที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ในคำสอนของพระองค์เนี่ย ยังคงอยู่ถึง 5,000 ปี คนทุกคนที่ยังสืบต่อในความดีของพระพุทธเจ้าก็คือคนที่รักพระพุทธเจ้า ก็จึงยอมมอบกายถวายชีวิตที่จะสืบต่อในสิ่งที่พระองค์ทรง มีพุทธประสงค์ทำต่อไป แม้งานวัตถุมันจะเป็นเรื่องที่ห่างไกลในมรรคผล แต่จริงๆมันไม่ได้ห่างไกลมรรคผลถูกไหมล่ะคนเรามันมีใจ เคารพในพระแล้วเห็นสิ่งที่พระได้ทำขึ้นมาแล้วเกิดศรัทธาเริ่มใส มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เขา ตกต้องตายไปเขาไปอยู่บนสวรรค์เขาได้พบพระพุทธเจ้า โอกาสที่เขาจะได้ฟังธรรมเขามีอยู่แน่ เพราะในชีวิตที่เขาเป็นมนุษย์เขายังปรารภ ถึงพระพุทธเจ้า โอ้ยวัดนี้สวยจังวัดนี้พระเยอะ พระพุทธเจ้าเยอะองค์ใหญ่สวยงามพองทองสว่างไสวนะซุ้มก็มีพระหน้าโบสถ์ก็มีพระข้างๆกำแพงก็เต็มไปด้วยพระ เข้าไปในวิหารก็พระพระทั้งนั้น มองไกลก็เห็นพระเข้าไปใกล้ๆก็เห็นแต่พระเขาก็รู้วัดพ่อเรา มีพุทธานุสติเป็นพระ เขายกมือไหว้ครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้มาอีกเลยยังร้องประทับใจในภาพที่เขาติดตาเขาอยู่ตายไปสวรรค์เขาก็มีโอกาสพบพระพุทธเจ้า เพราะเขาปรารภถึงพระพุทธเจ้ามีอยู่ นั้น เรื่องของผลในส่วนละเอียดเราอาจจะมองไม่เห็นครบถ้วน แต่เรื่องของเราคือว่าเราไม่ติดใจกับการที่มีชีวิตเป็นมนุษย์ เราใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่า กับการที่ได้เกิดมา และเราก็ไม่ได้เกิดมาอย่างเป็นโมฆะบุรุษโมฆะสตรีด้วย ถูกไหมล่ะเรายังเต็มอกเต็มใจที่จะทำสิ่งนี้แล้วก็ทำต่อไปเท่าที่มันยังมีกำลังนะเราก็ทำไปเราก็มีกำลังเราก็ทำแล้วก็ไม่หยุดหรอก ในเรื่องการที่จะช่วยพวกเธอให้ถึงอรหัตผล แล้วก็มีเป้าหมายของเราเหมือนกันนะ กำลังปั้นดินให้เป็นดาว ไม่รู้ว่าดินเหลวดินแข็งยังไม่รู้ ดินแห้งนี่ยังไม่ทราบจะแตกระแหงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็พยายามหรอกนะ ไม่มีอย่างอื่นฉันไม่มีเรื่องอื่นที่อยู่ในใจฉันหรอก คือฉันเข้าใจยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนั้นฉันพ้นทุกข์ยังไงฉันก็อยากให้ทุกคนพ้นทุกข์อย่างนั้นฉันโง่ยังไงฉันก็ไม่อยากพวกเธอโง่อย่างฉัน ก็คุยให้ฟังเป็นประจำ โง่อะไรมาเซอร์อะไรมาไม่ดีอะไรมาก็เล่าสู่กันฟัง มันเป็นข้อให้เราได้มองดูตัวตนเราเองบ้างใช่ไหมล่ะอย่างนั้นอะไรที่มันเป็นช่องทางแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายเราก็พูดให้ฟัง ว่าเราก็เรียนรู้สิ่งนี้มา มันเป็นผลจากใจของเรามองเห็นในสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เป็นช่องจังหวะของแต่ละช่วงในช่วงของอารมณ์ เราก็ผ่านมันมา ถึงเราจะไม่ได้มีความรู้มากมายไม่อย่างท่านผู้อื่นหรอกนะ อย่างฉันต้องจัดว่าเศษเสี้ยวธุลีของครูบาอาจารย์ ที่หลวงพ่อท่าน มีสอนพวกเราถูกไหมล่ะ แล้วก็ว่าแค่นั้น แต่ในยามที่ท่านไม่อยู่เราก็ประคับประคองกันไป ก็ช่วยกันได้เท่าที่ทำกันนะ แต่ที่สุดเธอก็ต้อง ทำด้วยตัวของเธอเองให้มากนะ ฝากไว้ว่า หิริโอตตัปปะ อย่าทิ้ง กรรมฐาน แบบไหนที่เหมาะกับตัวเราก็ทำไป อย่าไปทิ้ง นะของครูบาอาจารย์ท่านมีให้เราได้ทำไปเถอะ เดี๋ยวมันไม่ถูก ก็อาจไปถูกเรื่องโน้นไม่ถูกเรื่องนี้อาจจะไปถูกร่องนั้น มันอาจจะตรงเข้าสักร่องนะเวลาขี้นะ <laughs> แต่มันตรงร่องปุ๊บขี้ก็ไปมันไม่เหม็นตัวเราหรอก เป็นว่าขอให้ทุกคนเดินทางได้ความสวัสดีเป็นมงคลนะทุกคนนะ ขอให้เราทุกคนยังมีกำลัง กายที่ดี มีกำลัง ใจที่จะทำอย่างไม่ถอยหลัง แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้เราตั้งใจที่ทำเพื่อพระศาสนาไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดตกบกพร่อง คำว่าไม่มีที่จะทำให้เราปรากฏเพื่อกิจในพระศาสนาสิ่งนั้นจะไม่ปรากฏต่อเรา นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมความปรารถนาเลยๆกันนะ แค่นี้